มาทำความเข้าใจเศรษฐศาสตร์แบบแหกคอก ไปกับสองนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลที่ทรงพลังที่สุดในโลกยุคใหม่ เศรษฐศาสตร์ไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่เศรษฐศาสตร์คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจอย่างที่เราเผชิญอยู่ ตัวเลข จี ดี พี ไม่ได้ชี้วัดสุขสวัสดีของผู้คน คนจนไม่ใช่คนขี้เกียจและไร้ศักดิ์ศรี รากฐานความสำเร็จของโครงสร้างเพื่อสังคม คือการเปลี่ยนทัศนคติจากอุปถัมภ์มาเป็นความเคารพ ในยุคที่สถานการณ์โลกย่ำแย่ ไม่ได้แปลว่าโลกจะดำเนินไปสู่ Great Depression เสมอไป หนังสือเล่มนี้อธิบายว่าเราจะมีเศรษฐกิจที่ดีในช่วงเวลาแบบนี้ได้อย่างไร เศรษฐศาสตร์ที่ดีในยามยาก Good Economics for Hard Times วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณ